ตอนนี้เราอยู่ในพิธีตั้งเสาเอกนะคะ ที่ทดแลนด์ ก็จะเป็น เครื่อง ต่างๆที่จะเอามาบูชา สวยงามอุดมสมบูรณ์มาก ว้าว ของคาวของหวาน ของไหว้ของเคียงหมากพลู ทุกอย่างครบครันเลยนะคะเนี่ย
ได้มีความศรัทธาในการจัดพิธีบวงสรวงเทวตาพลีเพื่อยกเสาเอกวางไม้มงคลณผืนดินแห่งนี้ เพื่อความสมบูรณ์เพื่อความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ในขณะที่ทำพิธีนะครับขอทุกท่านน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์น้อมนำพระคุณเหล่านั้นมาเป็นฐานมาเป็นกำลังในการกระทำพิธีในวันนี้เพื่อความเป็นมงคลกับตัวท่านและพิธีกรรมในวันนี้นะครับ ขอพรบรมอิศรมเหสวนสุรีศรีบรมหิศวราธิปไตยไกรลาชชัยยะชัยยะขอพรเท้าจัตุเทวราชโลกปาลาธิวรวิสิทธิ์ ชัยยะชัยยะขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภพไกลวันสัพพะเกาะละเมาะฝั่งลุกดาวารีสิงขอนชนทรากาศดำเนินหนหาวสถานทิพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาโครงการแอดสุวรรณภูมิบริษัททดแลนด์จำกัดโดยอเนกชัยสิริภูลทิวาวันสิริภูลพร้อมครอบครัวบุตรบริวารและผู้ร่วมพิธีให้เกษมสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทิน จะรูเป เทพยดาดำรงอยู่ในรูป กิริสิขระตเต อยู่ใน